เพื่อนก็ไปรออยู่แล้ว เจ็บเจ็บ อะไร
เผื่อจะแต่งได้พี่ตี
ยิงตัวได้ รอบนี้ไม่แน่อาจพุ่งมาได้ ซ้ายทางซ้าย
เออน้ำเงินสองเกมแล้วยังไม่เห็นไอ้ขุนได้เล่นเลย
นะ
ไอ้ขุนอ่ะไม่เห็นมันได้ลง
ขุนไม้ไหนอะ
เอ้านั่งอยู่ไม่ใช่เหรอครับอ้วนๆอ๋อ
ตาลาย
ไกลมองไม่เห็นหรอก
ทีแรกมองน้องคนนี้ยังนึกว่าไอ้ขุนเลย ขนาดอยู่แค่นี้
อ๋อแปลว่าไอ้ไอ้คนที่เล่นแบ็คไอ้ปีกซ้ายที่เจอผมแน่เลยตัวนั้น
ตาลาย ไอ้ตัวใหญ่ๆนะ
อ่าอ่าครับ
มันง่อยหน้า
นึกว่าไอ้ขุน
ไม่น่านี่
มันเขามีตัวเมื่อกี้
มันไม่คล่องเท่าไหร่หรอกมันห้อยหน้าเพื่อนมันเลยไม่จ่าย
ตัวเล่ง ตัวหลังของตัว
ดีดไหม ข้างขวา สวยมาก
สวยบ้าง
ได้ได้ได้
หนึบ เล่นดีนะบัง
บางเล่นดีมันตัวป้อมๆขยันดิ ชอบมันขยัน
มันตามสุดเนี่ย
เออ เวลาเล่นคู่กับ
นี่ตัวพี่ตียิงแล้วเฮ้ย
เวลาเล่นคู่กับบางมันสนุก มันอ่านเกมได้แล้วมันตามสุดไง
ซัดเต็มข้อเลยนะพี่ตีนะ
ทีนี้ของเราแบ็คซ้ายมันชอบหลุด
สูงผมว่าสูงไปไปอยู่นู่นเลย
ของเราอะ เวลามันเติมแล้วมันเติมไม่ลงไง
นี่ผม ผมเราต้องวิ่งลงมาเอง ตัวไม่ได้อยู่นี่
ไม่ไม่นะเติมสูงไม่ได้หรอกแต่ผมว่า บอลอยู่กับประตูแต่ขึ้นไปรอนู่นเลยมันทำให้ประตูมันต่อบอลไม่ได้ไงมันก็ต้องวางยาวอย่างเดียว วางยาวไว้เดี๋ยวเขาก็สวนกลับมาแล้วก็เป็นหลุดทีนี้
ถ้ามันพอวางยามันก็หน้าไม่ออกหลังก็ถึงประตูมันก็ไม่ถึงประตูมันก็มีโอกาสเสียเยอะ
ครับ
เดี๋ยวดิ
โอ้ยโดนพี่ตีแน่เลย
อุ้ย
ใช่
จับบอลไหลไปนู่น
เอามือจับเลยพี่ตีเดี๋ยวได้นิ่ง
พุ่งจับสองมือ
เฮ้ยยิงยิงยิง อืม เนี่ยสูสีแต่ติดตัวตอนนี้
บุกกันมัน
บอลต่อบอลก็
โอ้ยสวยแล้วนะเนี่ย ไม่ทัน
ประตูมันชอบเตะแรงเลยที่ฝ่ามันเตะทะลุ ทะลุแผงหลังมาเลย
อ่ะ ประตูสนามใหญ่ไง
เออ มันไม่ยอมชะลอแบบเออเบาสักหน่อยนะ
ประตูเปิดแต่ถ้าถ้าถึงตัวก็คือติดติดตัวเลยแต่ถ้าแต่ถ้าต้องสองตัว
ออกเวลาออกมันออกเลย
ใช่ คนนี้ยังไงกัน
ออก
หาเพื่อนจ่ายแล้วเพื่อนไม่ว่างตัว
ปักหลักไง
ติดกันติดตัวติดตัว ตามไปเลยดิ
เอ อตีเออ เนี่ยมันวิ่งอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์ไง speed ไม่มีมีทักษะ
มันทักษะก็ได้อะ
เหมือนวินนิ่งไงนะเออ speed อาจจะเจ็ดสิบเจ็ดอย่างเงี้ย
แล้วก็ แบบ
แต่ทักษะเก้าแปด
ตอนนี้โค้ชตอนนี้โค้ช
เหมือนสมองมัน
เออ
คือตอนนี้โค้ช
สั่งการมานะ
ใช่
เหมือนสมองมันสั่งการมาไม่ว่าจะประกบหรือว่าจะไล่หรืออะไรนะ
อุ้ยยิงกัน
แต่โอเคเวลามันได้บอลมันก็ไปของมันได้เรื่อย
เป็นสไตล์อะนี่โดนจนได้หมัดน็อก
ๆไม่ได้ใกล้เคียงเลย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเซตตำแหน่งกันใหม่ว่า
มันจะหาใคร มายืนไอ้กลางสักคน ไอ้น้องสองคนนั้นมันเล่นตรงไหนวะ เล่นปีกซ้ายปีกขวา
เดี๋ยวไม่เอ้ยเอ้าเดี๋ยวไปว่าไปยิงแล้วน่ะ
เอามา ยิงให้เลย
ไม่บาสเล่นกลางก็ดีแล้วนะตำแหน่งเหมือนเดิมแหละแค่อาจจะบอกเพื่อนไอ้บาสน่ะว่าอย่าเพิ่งขึ้นสูงมากขนาดนั้น
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมผมจะให้หน้าอย่างเลย
ใช่ไม่งั้นมันก็ไปทับกองหน้าไงขึ้นไปขนาดนั้น
ตัวถึงตัวถึงตัว ตีเข้าไปเลยพี่ตีช่วยหน่อย
มันไม่มีตัวไปจ่ายอ่ะ มันสไตล์ฟุตซอลอะแล้วก็ด็อกแดกด็อกแดกมันไปเรื่อยๆ
ได้หมดแล้ว
เวลา